สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมารีวิวเหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้พระเศียรเล็ก อันนี้พระเศียรใหญ่ พระเศียรเล็ก อ่ะ อันนี้ อันนี้ก้อยมันขึ้นสนิม กะว่าจะรีวิวอวดเหรียญเราซะหน่อย ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ เอาไปล้างก่อนดีกว่าไหมเรา <laughs> ดูสิ กะว่าจะรีวิว ไปล้างเหรียญกันก่อนดีกว่าค่ะ จากที่ขึ้นสนิมอย่างนี้ มันจะออกไหม เดี๋ยวตามคุณย่าไปนะคะ ไปล้างเหรียญกันค่ะ มาค่ะ เราจะมาล้างเหรียญกันด้วยน้ำส้มสายชู สูตรของคุณย่านะคะ น้ำส้มสายชู เกลือนิดหน่อยนะคะ มา เราจะมาลองล้างดู วันนั้นคุณย่าทำคลิปล้างเหรียญ เหรียญ เหรียญสตางค์เนาะ เขาก็ออกดีเนาะ กัดออกดี เดี๋ยวคุณย่าจุ่มลงไปเลยนะคะ จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆส่วนเหรียญนี้ เดี๋ยวล้างไปด้วยเลย เหรียญนี้ไม่สกปรกเท่าไหร่นะคะ ที่คุณย่าจะรีวิวเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> อันนี้เป็นพระเศียรเล็ก อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่ กะว่าจะรีวิวเหรียญหน่อยนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่เป็นยังไงนะคะ ดูยังไงนะคะ แล้วก็เป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้คือพอันนี้คือพระเศียรเล็ก ส่วน ส่วนด้านนี้คือพระเศียรใหญ่นะคะ ดูความแตกต่างเนาะ วันนี้คุณย่ากะว่าจะรีวิวเห็นเหรียญสกปรก เรามาล้างเหรียญกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ยจะคีบออกไหมเนี่ย อุปกรณ์เรานี่แบบว่าไม่ใช่มืออาชีพเลยนะคะ เนี่ยที่เป็นสนิมเนี่ยจะออกไหม น่าจะได้แช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ น่าจะได้แช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวขอพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาผ้ามาด้วย เอาผ้ามาเช็ดด้วย จะเช็ดจากทีนี้ จากเมื่อกี้ขึ้นสนิม แวบกลับมาดูนั่นไงสนิมหายแล้ว อันนี้คือพระเศียรใหญ่นะคะ อันนี้คือพระเศียรใหญ่ที่คุณย่าให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้พระเศียรเล็กคุณย่าจะจะลงไปสองเหรียญนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะเช็ดก่อน มาดูค่ะ มาดูค่ะ ผลออกมาแล้ว ได้อยู่นะคะ อันนี้พระเศียรใหญ่ที่เมื่อกี้ขึ้นสนิมนะคะ ตอนนี้สนิมหายไปแล้ว อันนี้พระเศียรเล็ก ตอนนี้ก็คือสะอาดแล้ววิธีของคุณย่าเหมือนเดิมค่ะ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะคะ เงาวับ แต่คลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวกันต่อนะคะ ว่าระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่เราจะดูกันยังไง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปที่บอกว่าจะรีวิวเหรียญกลับกลายเป็นล้างเหรียญให้ดู ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ